สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งหลายค่ะ หลังจากไปซื้อแท่งน้ำซื้อหยังมาแล้วเรียบร้อยเฮากะ พี่น้องยังบ่ฮู้จักนะคะเนาะ คลิปนี้ก็จะออกมาพูดนะคะ <laughs> วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกเด้อพี่น้องคะมีข่าวดีมาบอกนะคะเนาะแต่ก่อนสิบอกก็สิให้เบิ่งก่อนเมื่อนี้ไปซื้อของมาได้ยังไงเด้อพี่น้อง ไปอันไปซื้อของมา อันนี้กระเป๋ากระตังข่อยพี่น้อง ได้หมักพริก รีวิวไปนำเด้อพี่น้อง ได้บังหุง บังหุงเอาไปตำ ซื้อตำเอง ได้มะเขือเทศราชินีนะคะ นี่คือการรีวิว ได้บักนาวพอดีเขาไปห่างก็ซื้อมาเลยพี่น้อง ข้านแบบตลาดอีก ได้ปูเข้มค่ะ ได้ปูเข้ม ว้าว ได้ครีมอาบน้ำพี่น้องกระปุกใหญ่เลย โดบนะคะ สองร้อยกว่าบาท ได้แค่นี้นะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะได้นี่ ได้โต๊ะ มีพี่สาวคนสวยแนะนำมา <coughs> น้องม่อน <laughs> เอื้อยคอยคอยหูเลยพี่น้องเอื้อยคอย อันพี่เขาลองเลยเด้อไปซื้อแน่โต๊ะกับเขาหัน <laughs> ซื้อราคา <laughs> ได้โต๊ะพี่น้อง แล้วก็ได้อันนี้เด้อค่ะเด้อ ได้อันนี้พอได้ไปแล้วก็ซื้อเลย ได้อีหยังเกาะกล่องอันนี้ กล่องชั้นพี่น้องนี่ เนี่ย กล่องชั้นมันซื้อ แบบอันล็อกกุญแจได้เด้อเนี่ยมันจะแบบเป็นชั้นๆ แบบเป็นล็อกกุญแจได้เนาะ ใช่ละ ได้ไหม ลูกบ่มีหมองล็อกกุญแจนะ หรือมันคนละอันกัน มันจะเป็นเกะสองอันสามอันอ๋อพี่มันหันหัว หันหัวพี่พี่น้องมองล็อกกุญแจมัน นี่ค่ะ พันเก้าเก้าสิบตัวนี้ เนี่ย ซื้อมาไว้อัน เก็บของพวกสมุดพวกอีหยัง อัน เสื้อผ้าน้องมานาก็เก็บได้มันเป็นกล่องพี่น้อง จะใส่กระลังเสื้อผ้ามานาใส่กระลังพี่น้อง มันเก่าไปแล้วเสื้อผ้าแบบว่าจังไดล่ะ แบบนั่งน้องมานาใหญ่แล้วก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใส่นะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ซื้ออันสองอย่างนี่อันนี้อันนี้พันเก้านี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะเป็นโต๊ะกินกับข้าว ก่อนอื่นกับมดกะสิออกมา ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ เด้อพี่สาวคนสวยจาก เมืองนอกนะคะนอกจากอเมริกาเพิ่นส่งเงินมาให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งเงินมาให้ไปซื้อแท่งน้ำ ที่มนไปอัน ไปเบิ่งแท่งค่ะละเอื้อยเราส่งเงินมาให้ไปซื้อแท่งน้ำเพราะว่าสิขึ้นบ้านแล้วพี่น้องค่ะเพิ่นส่งมาให้เก้าร้อยเหรียญเด้อพี่น้องเก้าร้อยเหรียญเด้อค่ะเด้อเก้าร้อยเหรียญขอบพระคุณพี่สาวคนสวยเด้อขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะเด้อที่อุปถัมภ์น้องมนต์แล้วก็ครอบครัวแล้วก็น้องๆทั้งฝั่งลาวฝากมาเก้าร้อยน้องอ้นใหญ่ร้อยหนึ่งอ้นน้อยร้อยหนึ่งซึ่งมนต์ก็จัดการโอนแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องค่ะส่วนเพิ่นจะขอบคุณกะไปเบิ่งอีกในคลิปพี่น้องค่อยเมื่อยค่อยเว้าลิ้นพันกันค่อยกินกาแฟกาแฟมันดีดพี่น้องค่ะ มันบีบหัวใจข่อย แล้วบัดนี้เจ็ดร้อยบาทเนาะค่ะเนาะกับมนกับมาซื้อแท่ง ซื้อแท่งอันตัวมนอยากได้ราคาที่มนอยากได้หามันเบิดพอดีถ้าถ้าสิสั่งนะมันใช้เวลาสิบกว่าวันแต่เนี่ยเฮาสิขึ้นบ้านแล้วนะพี่น้องค่ะสิขึ้นบ้านแล้วแต่ยังไม่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้ฟันธงเด้อค่ะ แต่ว่ามีฮอดฮอดมือฮอดยามแล้วได้แล้วได้มือได้ยามแล้วมันยังไม่ได้บอกพี่น้องภายในเดือนนี้ล่ะพี่น้องค่ะมันบ่ได้ในรุ่นที่มนอยากได้มันราคาหมื่นกว่าบาทพี่น้องค่ะมันก็เลยอันก็เลยเอาตัวแบบพอใส่ไปก่อนเพราะว่า
มาเด้อมาเด้อ
สองพันลิตรพี่น้องมืออื่นเขาจังเสียของมาส่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้ทั้งได้ทั้งน้ำแต่เขาเอิ้นอีหยังก็ปั๊มบ่
ปั๊ม
ปั๊มน้ำเนาะค่ะเนาะ
ปั๊มแรงดันน้ำ
แล้วก็แล้วก็มันก็สิมาเฮ็ดอันนี้ซะก่อนให้เพิ่นเอามาส่งซะก่อนสร้างก็ยังบ่ว่างดอกมันต้องเฮ็ดลานเพราะว่าสิเอาห่างจากโตเฮือนบ่สิบ่ติดกับเพื่อนเพราะว่ามันเกะกะหน่อยเพิ่นเนาะ
อืม
สิเอามาขังนี่แหละพี่น้องขังเที่ยงหน้าเนี่ย
อืมข้างข้างหน้าแล้ว
มื้อแรงสิเสียหญ้ามื้อแรงสิเสียหญ้าออกเอาประมาณนั้นสองเมตร
เสียหยา สองเมตร เพื่อไปเลยสองเมตร
อันข้างสองเมตรยาวสองเมตร
กว้างเมตรครึ่ง
กว้างเมตรครึ่งบ่
อืม
เอามันใหญ่ได้พ่อ
ก็เอาย่างละเมตรครึ่งเลย
เอาเอาสองเมตรไปเลย
โอเคครับ
มันก็สิไปซื้อมันก็สิไปสั่งสั่งอันสั่งปูนมาจากสามสอบกับพ่อแล้วมั้ง
อืม
สามสอบแล้วก็หินกับทรายอย่างละคิว
แม่น
อันหินกับทรายอย่างละคิวกับพ่อแล้วเนาะพี่น้องสำนั่นแหละเพราะว่าสิเฮ็ดเองสิกวนกับไอเผ็ดละเทเอง
สีสีเฮ็ดฐานไว้เพิ่นซื่อแม่นบ่ล่ะเฮ็ดฐานไว้ให้เพิ่น
แล้วไปหาไม้ อืม แล้วก็พ่อมันแห้งแล้วเขาก็สิเอิ้นสร้างมาติดตั้งให้แล้วก็สิมีค่าติดตั้งน้ำเด้อพี่น้องค่ะค่าติดตั้งก็สิอยู่ราวๆประมาณสองพันกว่าบาทเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยเขาเจ้าก็สิต่อจากนี่
เออเขาก็ต่อจากนี้แล้วเปิดน้ำใส่
อืม แล้วเขาเจ้าก็ฝังดินไปนี่เลย
แมนค่ะ
เพิ่นต้องมาวัดเบิ่ง
นั่นแหละเอื้อยเพิ่นอยากซอยพี่น้องค่ะเพิ่นเพิ่นให้ด้วยความเต็มใจเด้อค่ะ เด้อมันบ่ได้ขอเพิ่นเพิ่นให้ด้วยความเต็มใจเพิ่นก็ว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็สิซอยหลายอย่างหลายแนวเป็นพี่สาวคนสวยที่เพิ่นฝากเงินมาให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ว่าฝากมาเท่าใดก็ตอนนะเจ็ดร้อยเนาะ
เจ็ดร้อย
เอออ้นน้อยผู้ละร้อยนั่นแหละอ้นน้อยอ้นใหญ่ผู้ละร้อยของมุนน่ะเจ็ดร้อยก็จะเป็นเงินสามหมื่นพี่น้องคะเงินดอลลาร์มันขึ้นเดี๋ยวนี้ บาทหนึ่งต่อสามสิบสามเจ็ดกัวพี่น้องค่ะ จุดจุดเจ็ดสิบห้าพี่น้องเงินเงินขึ้นด้วยพี่น้องค่ะ เงินดอลลาร์ขึ้นก็เลยได้หลาย ก็ได้ได้สามหมื่นหนึ่งร้อยนี่แหละในใบแหละพี่น้องค่ะ เงินเก้าร้อยเหรียญแล้วมันก็ได้ เอาเงินเข้าธนาคารแล้วก็ส่งให้น้องๆเขาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ก็มันก็ซื้อแท่งซื้อได แล้วก็จงไว้ให้ค่าติดตั้ง ค่าติดตั้งค่าสร้างเพิ่นอะไรพี่น้องค่าสร้างก็สิอยู่ราวๆประมาณสองพันกว่าบาท
เพิ่นเพิ่นก็สิมาส่งบ่มื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นมาส่งแต่คันได้ติดตั้งเด้ต้องรอสร้างเพิ่นว่างก่อน
แมน
เฮาอีเดทานไว้ท่าเพิ่น
ก็สิมีค่าสร้างแล้วก็เฮาก็ต้องซื้อท่ออีกเด้พ่อ
อืม
ต้องซื้อท่ออีกต่างหากเลยพี่น้อง ซื้อท่ออีกต้องต่อท่อต่อหยังอีก กับพอดีเบิดพอดีเงินเอื้อยเราให้มากกะกะพอดี
อืม
แล้วก็เพิ่นก็สิซอยซอยเฮาหั่นนะ แต่มันก็สิไปซื้อเอื้อยแล้วบอกว่าเป็นหยังเดี๋ยวพี่สิซื้อให้เองน้องมนต์เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยซื้อให้เฮาก็ขอพระคุณพี่สาวคนสวยเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเด้อพี่น้องค่ะ
ขอบคุณเด้อ อ่า
ได้เห็น ก็ถือว่าเฮาก็ โชคดีเนาะ อ่า
เพิ่นสนับสนุน
พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ยังฮักฮักน้องมะนาก็ฮักครอบครัวหันซาเฮาเนี่ยเพิ่นซอยได้ซำใดก็ ก็เป็นบุญของมนต์แล้วบ่แม่นขอทานออนไลน์เด้อพี่น้องเพิ่นให้ด้วยใจแล้วมนต์ก็บ่ได้ขอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ด้วยอยากซอยเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นเต็มใจให้เฮา
เพิ่นให้ด้วยความฮักเอาง่ายๆโลด
เงินในกระเป๋าเพิ่นถ้าเฮา
เพิ่นฮัก เพิ่นสนับสนุน
ถ้าเพิ่นบ่ให้เฮาเฮาก็บ่ซาเอาบ่สามารถเอาได้อู้ยพี่น้องข่อยรถ ข่อยเมื่อยกาแฟดีดข่อยตึบๆๆๆอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
กับเอฟ
แล้ว
ซี ทุกคนเฮาน่ะที่เบิ่งคลิปเฮา
แม่น เพิ่นก็สิซอยบัตรสิขึ้นบ้านเพิ่นก็สิซอย เพิ่นก็สิซื้อ
เฮ็ดหยังลูก
ให้ซื้อของซื้อหยังให้ครบเบิดเพิ่นว่า เพิ่นก็สิซอยพี่น้องคะซื้อของเพิ่นอยากให้แบ่งเบาภาระว่าง่ายๆซะอยากให้น้องม่นแบบแบ่งเบาภาระเงินน้องม่นที่หามาได้ก็เก็บไว้เลี้ยงลูกเพิ่นก็วางสั้น
ที่มันตึงมันแดะ
ส่วนเรื่องต่างๆเพราะเพิ่นซอยได้เพิ่นก็สิซอยขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องนี่สิพามาเบิ่งหม่องสิวางแท่งเด้อบัดนี้เด้อ นั่นแหละพ่อสิเห็นหม่องใดเกาะ
แม่ไทยกล้องบ่
อืม
นี่พอเทียตรงนี้ นี่เทปูนเริ่มตรงนี้มานี่
เราต้องขุดร่องก่อน
มามาซื้อพี่แล้วก็มานี่ แล้วมานี่
สามสอบพ่ออยู่ตรงนอกปูน
เราเฮาเฮ็ดจังซี่ก็ได้น้องเขาว่าบ่ต้องเฮ็ดหลังคามันก็ได้แต่ว่าคันเป็นไปได้เฮาก็เฮ็ด หากระเบื้องที่เหลือของเฮาน่ะมากัดกัดกัดไหนเขาก็ได้มันจะเป็นโฮมเงาให้เขายิ่งดี
เอ้ยไปยากนะคะไปซื้อซีแพคก็ได้ไปซื้อสังกะสีก็ได้มามุง
อืม เนี่ย อืมนั่นครับ
เออ แล้วก็สิเป็นมองหัน
เนี่ยพี่น้องตรงที่เฮาสิเฮ็ดอันว่างแท่งเฮาเพราะว่า คันเดียวไปคางบันไดนั่นเมื่อมือหนาเฮาต่อของครัวต่อหยังมันสิยาก มันบ่ดีก็เลยวางแผนกันว่าเอามาไว้ทางนี้มันสิโอเคเลยพี่น้อง
หินหินกับทรายอย่างละคิวกับพ่อแล้วเนาะ
แม่นครับ
เออถ้าเฮาสิสั่งแบบซีแพคมาเทเลยมันก็แพงโพดพี่น้อง
อืม
อันนี้เฮาเฮ็ดพ่อได้ว่างทานซื่อๆพ่อได้ว่างมองอัน ว่างอีหยังก็ข่อยก็ลืม
วางแท่งน้ำ
เออกาแฟข่อยดีดข่อยละเมื่อยพี่น้อง
<laughs> กับปั๊มแรงดันน้ำปั๊มแรงดันน้ำนี่เจ็ดพันกว่า ทางน้ำก็เจ็ดพันกว่า
กับ
แล้วก็ เท่านั้นตัวเนาะหมื่นกว่าบาทไปซื้อมันเท่า
หมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นห้าหมื่นหก
แต่ว่ามันมีนั่นบ่าวเพชรเป็นสมาชิกเพิ่นเพิ่นลดให้
เพิ่นลดราคาอยู่
หกร้อยกว่าบาทเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็
อืม
อันหกอันเป็นหมื่นหมื่นหมื่นกว่า
เตี้ยตัวพระเพชรเบิ่งไว้น่ะมันบ่ได้เก็ดพันกว่านี่เดี๋ยวมันตัวละหมื่นสามหัวในตัวนั้น
มันบ่มีบัดเนี่ย
จะได้ยังหมดมันพี่น้องโอ้ทำทาตั้งสิบวันบ่นั่น
มัน ถ้าสิบวันข่อยผัดใจฮ้อนบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาสิขึ้นเฮือนแล้วสิบ่มีน้ำใช้
โอ้ถ่าบ่ได้เออ เขาจะได้ขึ้นเงินแล้ว
สิบ่ได้ใช้น้ำ
เพราะว่า บ้านเฮาแบบนี้เนี่ยถ้าบ่เฮ็ดแทงน้ำใส่นี่
มันก็มีน้ำอยู่มันหนักไหลจอกเจ้าเฮาต้องเอาถังไปกองเอาจอกจอกมันผัดบ่สะดวกสบายพี่น้องค่ะนั่นแหละกับ
มี มันไหลคอย แม่นครับ เอา สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณเย่เท่านั้นแม่เนาะ
ถ้าขอให้
ขอบคุณเย่เด้อครับ
ลำลำรวยๆเด้อค่ะเด้อ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุภูทุกคนที่สนับสนุนเบิ่งคลิปเฮาเป็นกำลังใจน้องมาหน้าเนาะบ่าวเพชรสาวมนเนาะ
แม่นค่ะส่วนที่เหลือนะกะที่เหลือจากอันซื้อแท่งซื้ออันนี้กะกะสิไปสั่งหินกับปูนทรายมาก็พอดีเป๊ะเลยได้พี่น้องพอดีเลย
อืม <laughs> เออ
กะสิค่าค่าสร้างอีกค่าสร้างอีกก็ตั้งหากค่าสร้างมันก็สิโอ้ยของมันเองนะพี่น้อง
อืม แม่น
มันก็สิออก น้ำอะไรเอื้อยพ่นซอยซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเท่าไรเนาะพ่อเนาะ
แม่นเป็นบุญบ่ง่ายๆกับ เพิ่นแบบเพิ่นเบิ่งเฮามาโดนน่ะเด้เพิ่นศึกษาเบิ่งเฮา เอามันส่วนตัวของเพิ่นความรู้สึกของเพิ่นพี่น้อง
นะคะเนาะ โอเคบออันเพิ่นบอต้องการออกสื่อออกเสียงเด้อเอาเป็นว่าผู้ใหญ่ใจดีพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เออ แม่เพิ่นบ่ออกสื่อ แม่นครับ